โอ้ย ตกลงเลย พุ้นน่ะ ไข่เต็มท้องเลย หวัดดีพี่น้อง สู่ผู้สู่คน ลูกได้อันกะปูใหญ่มาหั่น ปลากะปูขนมปัง ว่ามาจากสาขายโสธร ร้านโคตรแซ่บว่าซั่นพี่น้อง มา มา มากินนำกัน โอ้ย จะมันตัวใหญ่พุ้นน่ะ ตาออนซอนคัก โอ้ย เบิ่ง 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 ยายจัดการก่อน ปูหยังมาตัวใหญ่แท้พี่น้อง โอ้ โอ้ย ตกลงเลย นี่ นี่ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อพี่น้อง ตาออนซอนแท้ มันตัวใหญ่แท้ โอ้ย มีแต่ไข่พี่น้องเอ้ย โอ้ มาตัวใหญ่คักแท้วะ โอ้ย บ่ออกจากกันซ้ำตัวนี้พี่น้อง เอา เอา เอาอีกก่อน เอา โอ้ย พุ้นน่ะ มาตัวใหญ่แท้ ผมก่อนแกะใหม่ โอ้ กระดองคมขนาดพี่น้อง เป็นตาปักมือคักว่ะ ว้าย มา มาพี่น้อง มากินนำกันบัดนี้ แต่แซ่บแท้นะ โอ้ย มีแต่ไข่เต็มท้องเลย ไข่ใหญ่แท้วะ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง มา มา แซ่บๆ นำกันพี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะ ไข่เต็มท้องเลย มันแซ่บประมาณครับ
โอ้กินแล้วแต่ยายนี่ โอ้จะแซ่บแท้บัดนี้
มามาหามา
ปูตัวใหญ่หนึ่ง พี่น้องเอาไว้เพิ่นตัวหนึ่งโอ้
อุ้ยพุ่นน่ะ
กินมาตัวหนึ่งกันพี่น้องโอ้ใช้น้ำเนี่ยสนะ
อืม
สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ ยาย จัดการผู้เดียวเลยตัวนี้ ร้านโคตรแซ่บสาขายโสธรพี่น้องโอ้แต่แซ่บแท้เนาะ ไข่หลายบ่แม่
จ้ะ
เดี๋ยว เนี่ยขาเข้าไปก่อนพี่น้อง <laughs> ปูขนมปัง
แจ่วรสเด็ดขนาด
ว่า
น้ำจิ้มเพิ่น
อ้าถู เบิ่งพี่น้องโอ้ ไข่ตัวนี้คุณน่ะ อุ้ยอ่อนส่วนนี่พี่น้องเด้อ ผู้ใดกินนี่เคยกินก็คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องเด้อรับชมอยู่จังหวัดใดก็ได้โอ้ แต่แซ่บขนาด เนี่ยแต่บวงข่อย ซิมเจียวเนาะคนถูกนะ
แซ่บ
แซ่บบ่ ยาย ซิมน้ำยายกันพี่น้องโอ้ ไข่ แซ่บของแท้เลย
เขากินมาแต่ก่อนตัวน้อยกว่านี้เนาะ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
โอ้ กินหลายอ่ะ ไข่ อากาศร้อนๆพี่น้อง แจ่วบ่เผ็ดปานใดเนาะ พอดีกิน โอ้ตัวบักใหญ่เนาะ เนี่ยแม่แกกินเอาเด้อเดี๋ยวผม เอางามมันไป เคาะให้ก่อน
ทุบให้เนี่ย ทุบให้เนี่ย
ให้โลด กินเลยให้ถูกให้
ครับครับพี่น้อง ไข่
หูว่าอะไรปูยังไง ปูขนมปัง
ปูขนมปังเหรอ
ปูขนมปังส่งตรงจากนอร์เวย์พี่น้อง โอ้พี่น้องงามมันเอาไหมแม่ งามงามงาม งามมัน กินปูขนมปังมันจะกินยากแน่ตอนเฮาแก่นี่แหละ หวานมันหวานหวาน โอ้ แซ่บเข้าไป ผมกินไปเบิดตัวหนึ่งเลยพี่น้อง ได้มาสองตัว ผู้ละตัวกับยาย ตัวหนึ่งกิโลหนึ่ง มันตัวใหญ่แฮงเนาะ เอาเลย จะลืมด้วยนั่น เอาง่ามไปให้หมดนั่น
เนี่ย
เนี่ย กินหม่องขนมไข่ หม่องไข่มันนั่นสุดยอด
พ่อจะจึงบ่ออกจากกันเลย
<laughs> นี่เนาะ ไข่มัน อู้ นี่ก็ไข่มันตัวนี้นะ ยังอีกตัวงามตัวนี้ อู้ สองงามตัวใหญ่ตัวนี้ นี่พี่น้อง
เนื้อเลย
เอายายกินได้หลาย <laughs> เดี๋ยวพี่น้องว่าคือบ่กินนำ กินมาแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง เนี่ย ซอยยายเพิ่นแกะนำ
เต็มปาก ผมบอกเอาติดน้ำมันนะ เช็ดชู่เข้าไปใส่วะ เป็นเช็ดชู่เข้ามา
หวานขนาด งามมัน งามปูเนาะ งามหวาน
หลายจังเว้ย
โอ้ย พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เนี่ย ข้างในอยู่ตัวนี้ นะ ไข่มัน
ไข่เป็นแซ่บเนาะ
บ่เป็นตาแซ่บแล้วมันแซ่บเลยแหละ
ต้องว่าแล้ว
เออ มันแซ่บเลยแหละ
นี่มันสุดยอด คือใบอ่อนครับ
สองตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เน้นไข่เลย ตัวนี้ก็บ่น้อยอยู่นี่ คือกันแหละพี่น้องกับขนมปัง
แม่นอีหลี
เนาะ ง้างมันออกก่อน <laughs> ฟงดองเลย
สมชื่อขนาดว่ะ
ตัวนี้กินบ่ได้ดอกยาย มันแข็ง เดี๋ยวไปแกะกินเล่นทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยว ฟงดองเลยนะ เนี่ย
โอ้ กล้ามมันอยู่ในมันแข็งเนาะ
นี่แหละ มันเอิกมัน โอ้ หนองก็แซ่บแต่ว่าเนาะ
อุ้ย แซ่บขนาด
ใหญ่ๆ หลอนมาครับ
แล้วเนี่ย เอามันเบิดก่อน
<laughs> เอาเนี่ย ได้กินแซ่บก็ดีใจนำพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ในปูขนมปังส่งตรงจากประเทศนอร์เวย์นะครับ ร้านโคตรแซ่บสาขายโสธรพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ทักเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อ รับรองบ่ผิดหวัง แต่ว่าตอนนี้เพจปลอมหลาย ระวัง ระมัดระวังพี่น้อง สั่งให้มันถืกในร้านโคตรแซ่บสาขายโสธรเด้อพี่น้องเด้อ ได้มาสองตัว ตัวนี้ผู้ละตัวกับยายนะครับ ให้มันกินอิ่มๆ เลยมื้อนี้
ถึงใจ
เนาะ
ถึงใจ
ถึงใจครับผม เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง เอา เจ้าของช่องเพิ่นว่าจั่งใด
นี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ขอให้โชคให้ลาภให้ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงแล้วร่ำรวยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายหลอนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาคลิปนี้เอาส่ำนี้ไว้พี่น้อง เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ